สวัสดีเพื่อนๆ เป็นยังไงเนาะครับวันนี้ครับ วันจันทร์ ของสัปดาห์นี้ เริ่มต้นทำงาน เพื่อนๆที่กำลังเดินทางไปทำงาน ก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับ เพื่อนๆรู้ความหมายของคำว่าการรับประทานสิ่งที่น่ารังเกียจหรือเปล่าครับ มันอยู่ในเนื้อหา นโยบายการสร้างรายได้ของ partner นะครับนะ เป็นเนื้อหานะครับเพื่อนๆครับ เพื่อนๆคนไหนที่เคยมี ประสบการณ์ เกี่ยวกับการทำคลิป หลังจากโพสต์คลิป โพสต์ภาพไปแล้ว โดนทาง Facebook แจ้งเตือนมาครับ เกี่ยวกับคลิปดังกล่าวโพสต์ดังกล่าวนะครับนะ ถ้ามีประสบการณ์ก็ แชร์กันได้ครับเพื่อนๆครับ อย่างน้อยก็เอาข้อมูลจากเพื่อนๆไปบอก creator ทั้งหน้าเก่าหน้าใหม่ ได้รู้ข้อเท็จจริงเกี่ยวกับ การรับประทานสิ่งที่น่ารังเกียจ นะครับนะ บางครั้งเนี่ยผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะว่า ตัวด้วง มะพร้าวเนี่ย แล้วก็ หนอนรถด่วนนะครับนะที่อยู่ ในไม้ไผ่ เป็นการรับประทานสิ่งที่น่ารังเกียจหรือเปล่า ตามนโยบายการสร้างรายได้จากเนื้อหาของ Facebook เพื่อนๆคนไหนที่มีประสบการณ์เกี่ยวกับ โพสต์ คลิป เกี่ยวเรื่องอาหารแล้วโดนทาง Facebook แจ้งเตือน ก็ แชร์ประสบการณ์ได้ครับ นี่แหละครับ ตามที่ผมได้ไลฟ์สดเมื่อวานนี้ ระหว่างที่ทานมื้อเย็นกับครอบครัวเนาะ ผมก็เอาประเด็นตัวนี้แหละครับมา ตั้งเป็นหัวข้อเรื่องเพื่อที่จะ สอบถามเพื่อนๆ Facebook ไม่ว่าจะเป็น creator ทั้งหน้าเก่าหน้าใหม่ แล้วเจอ ทาง Facebook เขาแจ้งเตือนมาเกี่ยวกับโพสต์ภาพอาหารหรือคลิปอาหารเกี่ยวกับเรื่องอาหารที่เรารับประทานเข้าไปเนี่ย เป็นสิ่งที่น่ารังเกียจนะ เพื่อนๆก็สามารถแชร์ ประสบการณ์ดังกล่าว ได้นะครับ อย่างน้อยผมก็จะเอา ข้อเท็จจริงที่ได้จากเพื่อนๆนะ ไปบอกต่อให้กับ creator ทั้งหน้าเก่าหน้าใหม่ ให้ได้ทราบกันนะครับนะ ผมก็จะอัดคลิปไม่ยาวครับเพื่อนๆครับ อย่างน้อยก็ไม่เกิน สี่ห้า นาทีครับ มันก็สมเหตุสมผลเนาะ อย่างน้อยเพื่อนๆก็ ไม่เบื่อหน่ายในการรับชมคลิป ดังกล่าว ที่ผมอยู่เนาะอำเภอคำชีตอนนี้ก็ท้องฟ้าปลอดโปร่ง มากมากเพื่อนๆครับ ผมอยากให้เพื่อนเห็นนะครับนะท้องฟ้าปลอดโปร่งจริงๆนะครับ ท้องฟ้า ไม่ครึ้มเลยเพื่อนๆครับ ตอนนี้ก็กำลังเดินทางไปทำงานครับ เพื่อนๆคนไหนที่กำลังเดินทางไปทำงาน เช่นเดียวกับผมก็ขอให้เดินทาง โดยสวัสดิภาพนะครับ ถึงที่หมาย โดยปลอดภัยครับ ท้องไร่ท้องนาก็อย่างนี้นะครับเพื่อนๆครับ เมื่อวานนี้ผมเข้าใจว่าฝนจะตกเนาะ สุดท้ายก็ไม่ตกนะครับนะ วันนี้อัดคลิปก็มาพูดประเด็นเกี่ยวเรื่อง การรับประทานสิ่งที่น่ารังเกียจ เพื่อนๆ Facebook คนไหนที่มีข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็สามารถแชร์ประสบการณ์ผ่านช่องรายการของผมก็ได้นะครับ ผ่านช่องอ่า ของผม อ่าก็ได้ครับอย่างน้อยก็ได้ข้อมูลจากเพื่อนๆ ไปบอก creator ทั้งหน้าเก่าหน้าใหม่ ได้รับข้อมูล เกี่ยวกับเรื่องการรับประทานสิ่งที่น่ารังเกียจนะ จะได้ ระวังเกี่ยวกับการโพสต์คลิปต่อไป ส่วนคลิปนี้ก็ มีเรื่องจะมาสอบถามเพื่อนๆเพียงเท่านี้ครับพบเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ ถ้าดีมีประโยชน์กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับบ๊ายบาย